สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในบทเรียนออนไลน์นะคะ บทที่สองแคลคูลัสเบื้องต้นนะคะ วันนี้เสนอเป็นตอนที่สองแล้วนะคะ เรื่องลิมิตของฟังก์ชัน ไปกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็เหมือนตอนที่หนึ่งนะคะ แต่เป็นเรื่องสืบเนื่องกันนะคะ ก็คือวันนี้นักเรียนจะต้องตอบจุดวัตถุประสงค์สองข้อนี้ให้ได้นะคะ ก็คือข้อแรกอธิบายเกี่ยวกับลิมิตซ้ายและลิมิตขวาของฟังก์ชันได้ข้อที่สองนะ อธิบายเกี่ยวกับลิมิตของฟังก์ชันนะคะ ที่ให้มาได้นะคะ อ่า ลิมิตซ้ายนี่คือการทบทวนนะคะ ลิมิตซ้าย ลิมิตขวาหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ นี่คือการทบทวน ครูจะขอผ่านไปเร็วๆเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ นักเรียน จะต้องรู้จักทฤษฎีบท คราวที่แล้วนะคะ ตอนที่หนึ่งเนี่ยครูพาวาดกราฟ แล้วก็พิจารณากราฟว่าลิมิตซ้ายลิมิตขวาเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าลิมิตซ้ายลิมิตขวาเท่ากัน แสดงว่าค่าที่เข้าสู่ค่าที่เข้าใกล้มีค่านะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามลิมิตซ้ายลิมิตขวานะคะ ไม่เท่ากัน แสดงว่าลิมิตที่พยายามเข้าใกล้เนี่ย หาค่าไม่ได้นะคะอ่ะทีนี้เราจะมามัววาดรูปอยู่ตลอดไปไม่ได้นะคะ เรามีวิธีที่ง่ายกว่านั้น โดยมีทฤษฎีบทเข้ามาช่วย ทฤษฎีบทแรกที่เข้ามาช่วยของเราก็คือ เขาบอกว่าลิมิตของค่าคงที่นะคะ มีค่าเท่ากับค่าคงที่ ลิมิตตัวที่สองค่ะ ลิมิตของ เลขยกกำลัง เราสามารถหาค่าของเลขยกกำลัง โดยการแทนค่าได้นะคะ เช่น ลิมิตของ x ยกกำลัง n นะคะ โดยที่ x เข้าใกล้ a ก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง n นั่นเอง พูดอย่างนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อย่างข้อนี้ลูก ข้อนี้คือการหาค่าของลิมิตนะคะ ลิมิตค่าคงที่ ข้อนี้ค่าคงที่หรือค่าคงตัวคืออะไรคะ หนึ่งส่วนเจ็ด เพราะฉะนั้นลิมิตไม่ว่าจะเข้าใกล้ค่าเลขอะไร ลิมิตของค่าคงที่เท่ากับค่าคงที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนเจ็ด สังเกตไหมคะ ลิมิตหายไปแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ ลิมิตของ x กำลังสาม เมื่อ x เข้าสู่หรือเข้าใกล้ห้า หนูก็เอาค่า x ที่พยายามเข้าใกล้ห้า ไปแทนค่าในฟังก์ชัน ก็จะกลายเป็นห้ากำลังสาม เมื่อแทนค่าลิมิตหายไป เหลือแค่เลยลูก ค่าที่เราเอาไปแทนก็คือห้ากำลังสามข้อนี้เลยตอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นเอง นะคะอ่าต่อมาทฤษฎีบทที่สองนักเรียนขาดูเยอะๆดูแบบครูขามันไม่น่ารักเลยใช่มันไม่น่ารักแต่ถ้าเราใช้จนชินเราจะจำมันได้นะคะ เช่นลิมิตของค่าคงที่คูณอยู่กับฟังก์ชันสามารถค่าลิมิตนะคะแล้วหาค่าลิมิตค่อยคูณค่าคงที่ที่เราดึงออกมา ข้อที่สองเขาบอกว่าลิมิตผลบวกสามารถแยกหรือกระจายลิมิตเข้าไปในการบวกของฟังก์ชันได้ ลิมิตผลลบก็เช่นเดียวกันค่ะสามารถกระจายค่าลิมิตเข้าไป ได้แต่ละตัวมาแล้วค่อยเอามาลบกันทีหลังก็ได้ ไปแบบเร็วๆนะคะเพราะมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เราจะต้องไปรีบใช้มันนะคะต่อมาค่ะข้อที่สี่นะคะอย่างนี้เขาเรียกว่าลิมิตผลคูณลิมิตผลคูณก็สามารถแยกออกมาเป็นลิมิตสองตัวคูณกันค่าที่ได้เอามาคูณกันลิมิตผลหารก็เช่นเดียวกันลูกแยกออกมาเป็นสามารถออกมาให้อยู่ในรูปของผลหารได้ ค่าของมันที่ได้ในแต่ละตัวก็มาหารกันนั่นเอง นะคะมาตามมาเลยข้อที่หกนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ฟังก์ชันมันเป็นเลขยกกำลัง เราสามารถหาลิมิตของตัวมันธรรมดาก่อน แล้วค่อยมายกกำลังทีหลัง ก็ได้ square root เช่นเดียวกัน square root ก็คือ เลขยกกำลังแต่เป็นเลขยกกำลังที่เป็นเศษส่วน นะคะอ่าตามนี้นะครูจะไม่มัวเวลามาอ่านทฤษฎีบทให้ฟังเพราะฟังแล้วมันน่าเบื่อนะคะเอาไปใช้กันเลยดีกว่า อ่ะอ่ะเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่ายังไงลูกเขาบอกว่าจงหาค่าของลิมิต สองยกกำลัง x ลบ สาม x บวกสี่เมื่อ x เข้าใกล้ห้า นักเรียนคะลิมิตคือการแทนค่าเข้าใกล้ไม่ต้องคิดอะไรมากนักเรียนแทนค่าไปเลยอย่างเงี้ยมันมีฟังก์ชันบวกลบกันอยู่ถึงสามพจน์นะคะเราก็แยกออกมาเป็นลิมิตสามตัวลบกันแล้วก็บวกกันตามเครื่องหมายในวงเล็บ หลังจากนั้นเป็นการแทนค่าเข้าใกล้เมื่อ x เข้าใกล้ห้าเราก็เอาห้าไปแทนตรงไหนมี x เราเอาไปแทนลิมิตของสี่คือลิมิตค่าคงที่ไม่มี x ให้แทนก็เท่ากับค่าคงที่นั่นเอง นะคะเลขยกกำลังห้ากำลังสองนะคะ สามคูณห้าได้เท่านี้ได้เท่านี้นะคะบวกลบกันออกมาแล้วได้สามสิบเก้าครูจะไปแบบเร็วๆนะคะเพราะคิดว่าถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถพอสและหยุดคิดได้นะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะจงหาลิมิตของ x กำลังสามลบ สอง x กำลังสองลบ x ส่วนด้วยห้าลบ สาม x ครูไม่มัวมาเสียเวลาแยกแล้วลูกครูรู้แล้วว่าลิมิตคือการแทนค่าเพราะฉะนั้นครูจะไม่แยกคิดเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนอย่างเงี้ยเสียเวลามานั่งเขียนทำไมไม่ต้องแยกเป็นตอน มาตอนเดียวก็แทนมันไปตอนเดียวนี่แหละลูก แทนมันเข้าไปเลยนะคะ ข้อนี้เขาบอก x เข้าใกล้ลบสอง ตรงไหนมี x ให้แทนด้วยลบสองลูก จำไว้นะคะ ลิมิตคือการแทนค่า แทนปึ๊บ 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 แก้สมการออกมา ได้มีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสิบเอ็ด ไปต่อเลยนะคะ ตัวอย่างต่อมาเขาบอกจงหาค่าลิมิตของ x กำลังสองลบหนึ่งอ่านว่าทั้งหมดยกกำลังสี่ หมายความว่าอะไรคะ ก็หาลิมิตอีตัวนี้ปกติลูก ได้เท่าไหร่แล้วค่อยมายกกำลังสี่ทีหลัง โอเคไหม ซึ่งลิมิตตัวนี้ครูคิดแยกเป็นตอน แต่ถามว่าครูขาหนูไม่แยกเป็นตอนเหมือนครูได้ไหม ได้ เอาเลยลูก ไม่แยกเป็นตอนทำไงคะ เมื่อ x เข้าใกล้สอง ตรงไหนมี x ให้หนูแทนด้วยสอง ตรงไหนมี x ให้แทนด้วยสอง ไอตัวนี้ไม่มี x ให้แทนก็ไม่ต้องไปตกใจ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้อง worry x สองไปแทนตรง x ได้สองยกกำลังสอง สองยกกำลังสองลบหนึ่ง สองกำลังสองมีค่าเป็นสี่ สี่ลบหนึ่งมีค่าเป็นสาม แล้วอย่าลืมยกกำลังสี่ข้างนอกด้วย สามกำลังสี่มีค่าเท่ากับแปดสิบเอ็ด เสร็จแล้ว ต่อมาค่ะ ลิมิตรากที่สามของ สาม x กำลังสามบวก ยี่สิบ x กำลังสอง เมื่อ x เข้าใกล้สี่ ฮัลโหล มันเป็นรากที่สามนักเรียนค่ะอย่าไปตกใจ รากที่สามของฟังก์ชัน หนูดึงออกมาเป็นรากที่สามของการหาค่าลิมิต เหมือนเลขยกกำลังเมื่อกี้เลยลูก เพียงแต่ว่าเลขยกกำลังของเราต้องอยู่ในรูปของเศษหนึ่งส่วนสามแค่นั้นเอง แล้วก็จำไว้เสมอว่าลิมิตคือการแทนค่า แทนค่าเข้าใกล้ โอเคไหมคะ อ่ะ แทนแล้วได้ได้แปดนะคะ รูปครูบังนิดหนึ่งเนาะ อ่ะ แอบให้ดูตรงนี้ใช่ยะ ต่อไปเลยค่ะ ใบความรู้นะคะ หน้าตายุ่งเหยิง แต่ไม่มีใครเขาจำกันหรอก เขามีแต่ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาไว้ให้ดูสรุปทฤษฎีบทที่เราเรียนมาวันนี้เรามีสองทฤษฎีบท ทฤษฎีบทที่หนึ่งมีอยู่สองข้อ ทฤษฎีบทที่สองมีอยู่ เจ็ดข้อ ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราใช้จนชิน ใช้จนถนัด เราก็จะบอกว่า เอ้ย มันไม่จำเป็นต้องจำ บอกรู้แค่ว่า ลิมิตค่าคงที่เท่ากับค่าคงที่ ลิมิตผลบวกผลลบผลคูณผลหาร นักเรียนก็ทำบวกลบคูณหารไปตามปกตินะคะ ไม่ได้มีอะไรมาเลย นะ อ่ะ ใบงานนะคะ วันนี้มีอยู่สองข้อ ฝากให้ทำนะคะ แล้วส่งในคาบเนาะ ท้ายคาบตั้งกลุ่มอัลบั้มส่งงานวันนี้ สำหรับวันนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ